เล่าสู่กันฟังโดยก้องบ้องตื้น เล่าเพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้นครับท่า เสือบัวหนังเหนียว จนต้องฆ่าแบบสวนทวารล่ะครับท่า ก่อนอื่นตะก้องบ้องตื้นใครขอขอบพระคุณแหล่งข่าวท่านผู้รู้กูรู้ทุกท่านผู้เคยเล่ามาก่อน และก็ขออนุญาต นำบทความบางส่วนบางตอน มาเล่าต่อแบบกระชับกระชับให้ได้ฟังกันอีก นายบัวนี่เป็นชื่อที่ชาวบ้านเขาผาแดงเขาเรียกกันนะครับ บ้านของแกบางคนก็ว่าอยู่ที่ห้วยบง บางคนก็ว่าอยู่ที่เขาเสมา นายบัวหรือเสือบัวนี่นะครับ แกจะเป็นจอมโจรที่ฉายเดี่ยวบุกเดี่ยว ไม่คบเพื่อนไม่คบฝูง ไม่เกี่ยงว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ถ้าจะปล้นก็เป็นต้องปล้น จะมีคนมากคนน้อยไม่กลัวครับไม่เลือกเอาความสะดวกเข้าว่า ใครจะซุ่มยิงซุ่มแทงแกแกก็ไม่สนใจยิงได้ก็ยิงไป อยากได้ควายใครแกก็จะเดินดุมดุมดุมไปจูงเอามาจากคอกอย่างหน้าตาเฉยแล้วครับ ผู้คนหรือเจ้าของควายเนี่ยไม่มีใครเลยจะกล้าหือ เงียบเป็นเป่าสาบ เสือบัวแกไม่ได้พกปืนนะครับในยามเข้าปล้น แกมีแค่เพียงมีดแหลมเล่มเดียว เวลาแกจะปล้น แกก็จะตะโกนบอกว่าเฮ้ยข้าเสือบัวมาแล้ว ห้ามผู้ใดเอะอะหรือขัดขืนเด็ดขาด ทุกคนก็จะเงียบกริบ ยอมสิโรราบแต่โดยดี เสือบัวนี่มีคติประจำตัวของแกอยู่อย่างนะครับ คือแกจะฆ่าเฉพาะผู้ที่ต่อสู้หรือผู้ที่ขัดขืนเท่านั้น ถ้าหากใครยินยอมโดยดีแกก็จะไม่ทำร้าย ไม่มีการจับตัวไปเป็นตัวประกันแต่อย่างใดทั้งสิ้น พอแกได้วัวได้ควายไปแล้ว แกก็จะจูงไปหรือขี่ขึ้นหลังไปอย่างหน้าตาเฉย เคยมีเจ้าของวัวเจ้าของควายบางคนนี่ เขาทำคอกกั้นไว้อย่างแน่นหนาเลยนะครับแถมยังตีลิ่มลงไหลใส่กุญแจกันการลักขโมยอย่างแน่นหนาในเวลาค่ำคืนนะครับ แต่พอเมื่อตื่นเช้าขึ้นมา ก็ปรากฏว่าวัวควายหายไปเกลี้ยงครับ ประตูนี่ถูกเปิดออกเฉย โดยเจ้าของบ้านนี่ไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงตีลิ่มเปิดประตูคอกวัวคอกควายเลย ทุกคน เป็นอันรู้กันว่านั่นมันคือผลงานของเสือบัวจอมโจรบุกเดี่ยวอย่างแน่นอน เพราะทุกคนก็เชื่อว่าแกมีวิชาอาคมมีคาถาสะเดาะลิ่มสะเดาะประตู บางครั้งที่แกออกปล้นเงินปล้นทอง แกก็จะเข้าไปบอกเจ้าทรัพย์ให้ไปเอาออกมาให้ ส่วนตัวแกก็จะนั่งไขว่ห้างดื่มน้ำรออย่างใจเย็นอยู่หน้าบ้าน เจ้าทรัพย์ที่ถูกเขาปล้น ก็จะรีบลนลานหามาให้ เพราะกลัวกิตติศัพท์ของแก เสือบัวเนี่ยแกพังงาดสร้างชื่อเสียงในการปล้นอยู่หลายปี เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีน้อยในสมัยโน้นนะ ครั้นเมื่อจวนตัวก็เกิดการต่อสู้กันยิงกันฟันกันจนเสื้อผ้าแกนี่พลุนไปหมดนะครับ แต่แกก็ไม่เป็นอะไร มาระยะหลังๆแกคงรำคาญนะครับ แกก็เลยใช้วิธีเข้าปล้นโดยการไม่ใส่เสื้อซะงั้นเสียดายแต่สู้กันเดี๋ยวมันฟันเสื้อแกขาด <laughs> แกจะมีแค่ผ้าขาวม้าเคียนเอวไปปล้นเท่านั้นแหละครับท่านผู้ฟังนี่เสือบัวสมัยโน้น ต่อมาก็เลยกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวแกมาตลอด คือถ้าชาวบ้านเห็นว่าคนที่เข้าปล้นไม่ใส่เสื้อมีแต่ผ้าขาวม้าเคียนเอวแล้วแน่ใจได้เลยล่ะครับว่านั่นก็คือเสือบัวจอมโจรฉายเดี่ยวอย่างแน่นอนแล้วครับท่านผู้ฟัง ชาวบ้านในระแวกด่านขุนทดเอ่ยสีคิ้วเอ่ยชัยบาดาลปากช่องเขาแผงม้ามวกเหล็กต่างก็ตั้งฉายาว่าเสือบัวเทวดา แล้วไม่มีใครจับหรือฆ่าแกได้เลยสักครั้งเดียวครับท่านผู้ฟัง เสือบัวนี่จะใช้เขาแผงม้า บางโก้ บางฉาง เขาน้อย หุบเขาเสมาเป็นที่หลบซ่อน แกมีเมียมีลูกด้วยนะครับ ข่าวว่าเดิมทีนั้น เสือบัวนี่เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ ถือว่าเป็นคนเขมรว่างั้นเถอะ แกใช้การปล้นนี่เป็นอาชีพเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมาตลอดระยะเวลาก็ราวๆสิบสามสิบสี่ปีได้ กัมมุนาวัสตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับท่านผู้ฟัง เมื่อมีคนเก่ง มันก็ย่อมจะมีคนที่เก่งกว่าเหนือกว่า เรียกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าครับ เสือบัวนี่ก็อยู่ในตำรานี้เหมือนกัน เมื่อมีอัศวินสองพี่น้องขี่ม้าขาวมาพบแล้วก็ปราบเสือบัวจนได้แล้วครับท่านผู้ฟัง อืม เขาจะปราบยังไงฟังตาก้องบ้องตื้นจะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆ คลึ้มฟ้าคลึ้มฝนวันนั้น ทิดหนอมกับทิดเนียมสองพี่น้องชาวบ้านปลางหูเสือ ได้ตอนเอาควายออกมาเลี้ยงที่ไร่ของตนริมคลองลำพญากลาง จากนั้นสองพี่น้องคือทิดหนอมกับทิดเนียมนี่ ก็เลี้ยงไป แล้วก็ช่วยกันถางป่าตัดฟืนขุดตอไม้ไปตามที่เคยปฏิบัติมาประจำประจำโดยไม่ได้ระแวงเลยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขา อยู่ๆครับ ก็มีอีกาตัวหนึ่งบินไปจับที่กิ่งไม้ต้นใกล้ๆกับที่สองพี่น้องวางห่อข้าวเอาไว้ ทิดหนอมก็เลยหันไปบอกน้องให้ไปดู เฮ้ยไอ้เนียมแกเดินไปดูห่อข้าวสิวะเดี๋ยวอีกามันก็จิกไปกินหรอก ทิดเนียมผู้น้องก็ตอบผู้พี่ไป
ก็ผมวางไว้ที่ใต้ต้นไม้ที่อีกามันเกาะอยู่ไงพี่หนอม
พูดจบทิดเนียมก็เดินไปดูที่ใต้ต้นตะคล้อที่วางห่อข้าวไว้ ปรากฏว่าห่อข้าวก็ยังอยู่ที่เก่าเป็นปกติ จากนั้นแกก็จึงเดินเลยไปดูที่ผูกควายไว้ โดยหวังว่าจะย้ายที่ให้ควายได้หลบร่มและไปหากินหญ้าที่ใหม่ แต่พอมองไปที่ผูกควายไว้ล่ะครับ ปรากฏว่าควายหายไปครับท่านผู้ฟัง ครั้นทิดเนียมกวาดสายตามองซ้ายมองขวาหาควาย บังเอิญบังเอิญประจวบเหมาะกับเขานี่เหลือบไปเห็นว่ามีชายคนหนึ่งไม่ใส่เสื้อมีผ้าขาวม้าเคียนเอว กำลังขี่ควายของตนเองออกจากที่นั่นไปอย่างหน้าตาเฉย ทิดเนียมรู้ทันทีเลยครับว่านั่นคือเสือบัวหนังเหนียวเท่านั้น ว่าแล้วแกก็รีบวิ่งกลับไปหาทิดหนอมพี่ชายแล้วก็บอกว่า
พี่พี่พี่ควายเราเสือบัวมันขี่ควายเราไปแล้วพี่
พูดจบ สองพี่น้องก็รีบคว้าปืนแก๊ปที่ติดตัวมา แล้วก็ค่อยๆแอบย่องตามเสือบัวไปห่างๆ ครั้นพอตามไปทัน ทิดหนอมกระซิบบอกน้อง
ตามไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆก่อนเนียม รอจังหวะรอจังหวะ พวกเราต้องพึ่งตัวเองแล้ว ชาวบ้านเขาไม่กล้าช่วยหรอก ควายเรายิ่งเหลือตัวเดียวแล้ว หมดตัวนี้ก็จบกันแล้วนะเนียม เราต้องเอาควายของเราคืนให้ได้นะเนียมเป็นไงเป็นกันนะ
ครับครับพี่
สองพี่น้อง ย่องตามไปติดติด โดยเสือบัวนี่แกไม่รู้ตัวนะ แกมั่นใจในบารมีของแกว่าไม่มีใครกล้าเหยียบ เส้นทางมันเป็นทางขึ้นเขาวกไปแล้วก็วนมาลาดชัน มีต้นไม้มีโขดหินขึ้นบดบังทางเลี้ยวทางคดไปตลอด เสือบัวเริ่มลงจากหลังควายครับแล้วก็เดินจูงควายไป สองพี่น้องย่องตามไปติดติด แอบบังโขดหิน มองอริยบถของเสือบัว บังเอิญที่ตรงนั้นเป็นลานกว้างพอมีหญ้าขึ้นเป็นหย่อมหย่อม อีกด้านนั้นเป็นหน้าผาลึกลงไปครับเพราะมันทางขึ้นเขา เสือบัวหยุดลงแล้วก็เอาควายผูกไว้กินหญ้า ส่วนตัวแกก็ทรุดลงนั่งสูบยาเส้นใต้ต้นไม้ใกล้ๆกัน สองพี่น้องเห็นโอกาสครับเงื้อปืนแก๊ปในมือ ยิงไปทันทีครับ ควายตื่นเชือกขาดวิ่งหายลงเขาไป แต่ตัวเสือบัวนี่ไม่เป็นอะไรทั้งทั้งที่ถูกยิงเขากระโดดใส่สองพี่น้องทันทีแต่ก็ทำอะไรสองพี่น้องไม่ได้เช่นกัน เพราะสองพี่น้องมีปืนมีมีดกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่นาน สู้กันไปเรื่อยๆจนสองแรงย่อมชนะแรงเดียวละ ในที่สุดเสือบัวก็หมดแรง สองพี่น้องก็ได้ช่วยกันจับเสือบัวมัดด้วยเชือกควายเชือกควายที่ขาดติดอยู่กับตอไม้ แล้วทิดเนียมก็ให้ทิดหนอมล็อกเสือบัวไว้จากนั้นเขาก็ไปเอามีดไปตัดเอาไม้ลวกข้างๆทางมาเสียบให้แหลม แล้วก็นำไปตอกเข้าที่ทวารหนักของเสือบัวจนไม้ลวกทะลวงเข้าไปสู่รูทวารจนมิดดำเล่นเอาเสือบัวถึงกับร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดและก็ทรมานจนในที่สุดก็ขาดใจตาย พอเสือบัวสิ้นฤทธิ์ สองพี่น้องก็ช่วยกันจับร่างของเสือบัวนี่โยนทิ้งลงเหวตรงนั้นไป จากนั้นมาพอเรื่องราวการฆ่าเสือบัวหนังเหนียวจอมโจรฉายเดี่ยวถูกฆ่าตายชาวบ้านต่างก็โล่งใจสบายใจต่างคนต่างก็อนุโมทนาเพราะต่อไปพวกเขาก็ไม่ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงอีกต่อไปละครับท่านผู้ฟัง สรุปแล้ว เสือบัวหนังเหนียวจอมโจรฉายเดี่ยวเนี่ยก็ถึงจุดจบของชีวิตโดยฝีมือของทิดหนอมและทิดเนียมสองพี่น้องที่ได้ใช้ไม้ลวกเหลาให้แหลมและตอกอัดเข้าไปที่รูทวารอย่างทรมาน เมื่อเสียชีวิตแล้ว สองพี่น้องก็โยนศพของเสือบัวลงเหวให้เสือสิงลิงข่างในป่าเจริญอาหารกันไปแล้วครับท่านผู้ฟัง เขาตายโดยตำรวจจับเขาไม่ได้ครับเสือบัวเนี่ย เขาหนังเหนียวโดยที่ใครก็ทำอะไรเขาไม่ได้ครับ แต่ เขาก็ต้องมาจบชีวิตอย่างสุดแสนจะทรมานด้วยการถูกสวนรูทวารด้วยไม้ลวกเหลาแหลม นี่เขาเรียกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าดังคำพระท่านว่า กัมมุนาวัสติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมละครับท่านผู้ฟัง เรื่องเก่าๆดีๆดังๆมันยังมีอีกเยอะ อยากให้ตะ Kong Bongตื้นหามาเล่าสู่ฟังก็ได้โปรดเอานิ้วมือตื้อๆขี้เล็บดำๆของท่าน กระแทกกระแทกจิ้มจิ้มมันลงไปที่ช่องปุ่มกดติดตามตรงนี้ตรงมือที่กำลังชี้ยิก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 อยู่เนี่ยเห็นเปล่าแล้วก็ช่วยกันแชร์ต่อๆไปด้วยจะได้มีกำลังช่วย